สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แถวแถวรามนะฮะ ร้าน ส้มตำบัตรคิวนะฮะ หลังรามนี่เองฮะ โอ้ มีเมนูหลากหลายเลยนะ ดูครับ ถ้าจะมองเห็นในภาพนี่ผมว่าน่าจะเป็นร้อยเมนูเลยนะฮะ แต่ราคาก็ไม่สูงมากนะ เริ่มต้นที่ สี่สิบบาท สามสิบบาท เออเริ่มต้นที่ สามสิบบาทนะฮะ เป็นพวกส้มตำ ตำปูตำอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องเคียงเขาเยอะมากนะฮะนี่ครับ ตำผลไม้ก็น่าจะมีนะฮะ ใส่พริกแห้งนะครับร้านนี้ อ่าเส้นมะละกอนี่เขาใช้การสับแล้วก็ฝานคล้ายๆกับส้มตำยายเพิงนะ สูตรคล้ายส้มตำยายเพิง ด้านบนนี้ก็จะเจอแคมหมูนะฮะหรือว่าแคบหมูนั่นเองฮะ ตรงนี้ก็จะใช้แบบสูตรอีสานแท้คือ จะใช้ปูนานะเป็นไม่ใช่ปูดำปูปูจืดนะเป็นปูนานะ อันนี้น่าจะเป็นตำข้าวโพดก็น่าจะมีด้วยนะฮะเนี่ย เนี่ยเส้นมะละกอคล้ายกับส้มตำยายเพิงนะ แล้วนี่ก็จะมีพวกตำถั่ว ตำซั่วน่าจะมีครบนะ ตำถั่วตำซั่วตำอะไรมีครบนะที่นี่นะฮะ แล้วก็จะมีเมี่ยงปลาเผาด้านนี้นะ เมี่ยงปลาเผานะชุดละ ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบบาทนะฮะ
ร้อยแปดสิบ ค่ะ ถ้าเป็นไก่อบโอ่งก็จะร้อยแปดสิบค่ะแล้วก็
ครับ
ครึ่งตัวก็จะเก้าสิบบาท
ครับสวัสดีครับน้องน้องอะไรนะ
อ้อนค่ะ
น้องอ้อนนะเออน้องอ้อนนี่เขาอยู่ที่ร้านนี้ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะ ตรงนี้จะเป็นไก่อบโอ่งนะ
ก็จะมีหมูพวง
เออเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนิดนึงครับมาดูโอ้มีหมูพวงน่ากิน ดูวิธีการนิดนึงนะครับ โอ้เขาจะชโลมด้วยด้วยอะไรเอ่ยน้ำมันใช่ไหม ชโลมน้ำมันนะฮะ นี่เป็นตัวเลย เป็นตัวเลยนะครับ ใส่ได้กี่ตัวครับสองสี่
ตัวค่ะ
องค์หนึ่งใส่ได้กี่ตัว
สิบตัวค่ะ
สิบตัว องค์หนึ่งใส่ได้สิบตัวนะ เวลาอบเขาจะใช้เอ่อใช้โอ้เตาเตาฟืนนะไอ้เตาถ่านถ่าน เป็นถ่านนะฮะ น่ากินนะครับ น่ากินมากเลย ทาน้ำมันชโลน้ำมัน ให้มันเยิ้มๆนิดนึงนะ โอ้โห น่ากินครับน่ากินครับส้มตำบัตรคิวนะฮะหลังรามนะ
วันนั้นป้าแจงก็ไม่ไปกินหมูกระทะเหรอ
พอสุกได้ที่ที่เขาเอ่อ ตั้งเวลาไว้เขาก็จะมาชโลมน้ำมันอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะครับเพื่อให้ไก่นั้นสุกทั้งตัวนะ ใช้เวลาอบนานไหมครับ
มาชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตอนเป็นตัวสดๆเลยใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะตั้งแต่เป็นไก่สดนะฮะ จนสุก ได้ที่เลยนะฮะหนึ่งชั่วโมงครึ่ง คนนี้จะเป็นคนทำเกี่ยวกับปิ้งย่างนะฮะย่างแล้วก็อบไก่นะอันนี้อันนี้มีอะไรเอ่ยขอดูหน่อยครับ ไก่เหมือนกันเหรออ๋อไก่เหมือนกัน มีไก่เหมือนกันนะตรงนี้ อ๋อนี่ ดูอันนี้อันนี้ไก่เหมือนกัน ไก่สุกยังไก่สุกยัง อันนี้ชะลอน้ำมันไปยัง อ๋อใส่ไปแล้วใช่ไหม มือนี่เอาใส่น้ำมันไปแล้วอันนี้อันนี้ใกล้ได้ที่ยัง ใกล้จะได้ที่แล้วเนาะ อ๋อ นี่ครับน่ากินครับ นี่แล้วก็จะมีเนื้อเป็นพวงแบบนี้นะ เป็นเนื้อหมูนะฮะ เป็นเนื้อหมู ส้มตำบัตรคิวนะฮะตำถาดตำปูม้า ตำหมูย่างตำหมูยอมีหมดตำแตงตำซั่วนะฮะ ร้อนไหมกี่องศา <laughs> น่าจะเป็นร้อยนะ เป็นวิธีการอบรีดมันนะครับ อันนี้อันนี้สุกยังที่แขวนนี่
มันยังไม่
ต้องต้องทำยังไงวิธีวิธีการก็คือเอาไปเอาไปย่าง
ไม่อันนี้เราอันนี้แค่เฉยๆ
อ๋อขายเขาขายยังไงเป็นพวงหรือว่าเป็นชิ้น
พวงละพวง
อันอันนี้เขาเรียกพวงเหรอ อ๋อพวงละยี่สิบบาท อ๋อแต่ว่าไม่ได้ขายทั้ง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 พวงเลยแล้วแต่เราจะสั่งนะ พวงละยี่สิบบาทนะครับเป็นเขาเรียกว่าหมูแดดเดียวนะ รสชาติหวานหรือหรือเค็ม จืด
ก็มันหวานมันไม่หวานมันก็เค็มมัน
ไม่หวานมากอ๋อไม่หวานมากนะ แล้วก็มีปลานะเมี่ยงปลาเผานะ อันนี้ตัวละอ่าเก้าสิบบาทนะ
ตัวละร้อยแปดสิบค่ะ
อ้าวร้อยอ๋อร้อยแปดสิบเหรออ๋อครึ่งตัวเก้าสิบตัวละร้อยแปดสิบบาท ครึ่งตัวก็ขายนะ ครึ่งตัวก็ขาย โอ้น่ากินมากฮะเหลืองเหลืองหอมๆกันอย่างนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส้มตำกันหน่อยดิด้านนี้ นี่ครับส้มตำส้มตำมาแล้ว ส้มตำบัตรคิวนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอ่อกินสูตรของทางร้านดูนะฮะ เป็นตำ เอ่อเขาเรียกตำอะไรเอ่ยตำลาวใช่ไหมที่ใส่ปูใส่อะไรพวกเนี้ย
ตำปูปลาร้าค่ะ
ฮะอ่าปูปูปลาร้านะ
ปูปลาร้าค่ะ
ได้ได้ ใส่พริกแห้งเนาะอ่าใส่พริกแห้ง ที่นี่เขาใช้ปู ปูนานะฮะนี่ปูนา เครื่องเขาเยอะมากนะฮะแสดงว่าขายดีนะโอ้มีสี่สี่ครกนะ ส้มตำยำเจ๊เล็กมีสามครกนี่มีสี่ครกนะหนึ่งสอง
อันนี้มีแยกค่ะ
อ๋อแยก
ตำไทยกับปลาร้าค่ะ
ตำไทยไทยกับปลาร้า
ค่ะ
อันไหนไทยอ่ะ
พวกนี้ไทยค่ะ
ไทย
อันนี้คือปลาร้า
อันนี้ปลาร้า
ค่ะ
แล้วฝั่งนู้นคืออะไร
ฝั่งนู้นก็เหมือนกันค่ะตำสองคนค่ะช่วงเย็นค่ะ
อ๋อช่วงเย็นเวลานั้นมีมีสองคนตำ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นมือหนึ่งเลยในการตำ
เปล่าค่ะหนูเป็นช่วงกะเช้าค่ะมีกลางคืนอีกคน
อ๋อกะเช้าโอ้แสดงว่า
ค่ะ
เดี๋ยวสักพัก
มือหนึ่งจะเป็นของเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อ พี่พี่อะไรนะ
พี่เอ็ม
พี่เอ็มตำเองกันเหรออ๋อแกตำเองได้ด้วยนะครับพี่เอ็มนะเป็นเจ้าของร้านนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะลองดู เดี๋ยวเรามาดูลีลาสักหน่อย เอาแบบเต็มที่เลยไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้อ่านั่นแหละ ใส่ถั่ว นี่ปู ปูได้หนึ่งตัว มะเขือเทศ รู้สึกจะไม่มีมะกอกเนาะ
ไม่มีค่ะ
ปกติร้านนี้ใช้ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อร้านนี้ไม่ใช้มะกอก ส้มตำตำหลังรามนะฮะถ้าบอกเพื่อนๆว่าถ้ามาร้านไม่รามซอยเท่าไหร่
ราม รามแยกยี่สิบสี่ค่ะ
นะ
รามยี่สิบสี่ค่ะ
รามยี่สิบสี่นะโอเคอยู่หลังรามนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นที่นั่งด้านในนะฮะคือแบบเขาเรียกนั่งแบบญี่ปุ่นนะ นั่งกับพื้นนะฮะ แต่ก็มีบริการพร้อมมีหมอนมีเหมือนมีที่รองนั่งนะฮะ เอาเสร็จแล้วเหรอ โอ้ตามไปเร็วมากแป๊บเดียว แซ่บๆมาเลยนะฮะ แซ่บไหมแซ่บไหม นี่ จริงๆคนคนตำก็เป็นคนทางโน้นใช่ไหม
จ๊ะ
คนตำเป็นคนทางอีสานไหมคนตำอ่ะพี่อ่ะ
พี่เอ็มน่าจะเป็นคนไทยนะคะ
ครับพี่อ่ะ
ค่ะ
ทางอีสาน
ค่ะ
เนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วอ่ะไปนั่งไปนั่ง เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนิดนึง
นั่งตรงไหนคะพี่
ไปชิม ตรงโน้นนะ อันนี้เป็นบริเวณที่ เขานั่งกินนะฮะ โอ้นี่ครับภายในร้านนะช่วง
ร้านเสริมจานด้วย
ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะก็เดี๋ยวสักพักนะฮะ นี่ผมมาก่อนเวลา นี่ที่นั่งจะเป็นอย่างนี้โอ้มีพัดลมเย็นสบาย โอ้มีหลายโต๊ะมาก สิบหก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกสองสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก สิบหกโต๊ะได้นะตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านนอกอีก นู่นนะด้านนอกนะฮะ กว้างขวางนะฮะ ร้านของน้องเอ็มนะฮะส้มตำแนวอีสานแท้ๆนะฮะนี่ดูปลากระมาซะก่อนนี่สวยงามนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมนะผมลองชิมนี่ดู ส้มตำตู้นั่งยองๆได้ตรงนี้ เออดูสีสัน คล้ายๆส้มตำเย็บเพลิง <laughs> โอเค thank you ชิมนะฮะ อืม สีสัน อือหือเส้นกรอบ มันจะออกรสชาติ อืม เค็มๆหวานๆนะ อืม แล้วเส้นมันจะกรอบๆอืมเผ็ดน่าดู อืมแปลกที่เส้นเนี่ยอืมดูเส้นมะละกอครับ กินกับไก่ไก่ไก่อบนะหรือว่าหมูแดดเดียวสุดยอด อืม โอเคครับอร่อย นี่ปู ปูนา อืม ใช่ไหมปูนาเออใช่ อืม ใครที่ชอบส้มตำแบบ รสชาติแปลกแปลกแปลกหน่อยนะมากินได้ฮะส้มตำหลังราม หรือว่าส้มตำบัตรคิวนั่นเอง โอเคครับอร่อยครับ อืมมาดูเขาสับไก่ มาดูการสับไก่ เขาสั่งทั้งตัวหรือครึ่งตัว ครึ่งตัวนะ อืมสั่งกลับบ้านได้
อันนี้ของลูกค้านะสามอย่าง
อะไรคะ ใครที่จะกลับบ้านคะ ค่ะ
อันนี้กลับบ้านของใครนะ
ของพี่คนเมื่อกี้
ปลาตัวหนึ่งนะคะยำปูม้าค่ะ
ค่ะ
ตำข้าวโพด
ค่ะ
มีปลากลับบ้านตัวหนึ่งไก่หนึ่งตัวค่ะเนื้อสองพวงค่ะ
ข้าวโพดไข่เค็มนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูก ปลากลับบ้านตัวหนึ่ง ไก่ครึ่งตัว
เดี๋ยวเขามารับนะพี่คนเนี้ย
น้องเอาอะไร ตามนี้ของคนอีกคนนึงลูกมา
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
อ่ะแค่มาที่บ้าน
อันนี้ อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะโอ้
ข้าวโพดไข่เค็มข้าวโพดธรรมดาสี่สิบบาทค่ะ
ปลาอ่าอ่าตัวหนึ่ง แล้วก็ยำปูม้า ปลานี่กลับบ้าน ยำปูม้า ปลาปลาปูปลาตัวไหน น้องโต๊ะไหนคะ โต๊ะเก้าใช่ไหมคะ ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบมีน้ำไหมลูก เปล่า ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบาท
เรียบร้อยครับส้มตำนะฮะ เป็นร้าน ส้มตำบัตรคิวนะฮะ นี่เลยชื่อร้าน ส้มตำบัตรคิว ส้มตำปูม้า
ไม่ตำรวมเลยค่ะ
ตำรวมทะเล
ปลาร้ารวมเลยค่ะ
ตำรวมทะเลราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะฮะ รวมทะเลมีปูม้าด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ สำหรับคลิปแรกของร้าน ส้มตำบัตรคิวนะฮะ หลังมอรามนี่เองฮะ อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ